อากาศร้อนๆก็ต้องมาพร้อมกับไอศครีมหวานเย็นชื่นใจนะคะ กับพระนางของเรานะคะ คุณแต้วและคุณหมากนะคะ ตักไอติมไม่หยุด
ถ้าฟังเสียงต้องได้ก้อนใหญ่มาก เดี๋ยวดูก้อน
พี่แนนดูรอดูนะ รอดูก่อน
โอ้ ก้อนแม่คะ
แค่นี้
นี่ครับ
บรรยากาศ
ชมบรรยากาศ
ครับเกมล่าทรชนครับ
นี่ครับ นี่ดูนี่ครับเกมล่าทรชน
เสื้อกับรองเท้าเจ็บมากเลยนะครับ
ถ้าไม่เจ็บไม่ใช่ต้นครับถ้าไม่เจ็บไม่ใช่ต้น
พลทหาร
อดทน
ถือปืนแบกปืนปูนไปโบกประตึก
ทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึก
เอาใหม่เอาใหม่ พลทหารถือปืนแบกโบกตึก
ไปแล้ว เข้ากลางเข้าฉาก บ๊ายบายโชคดี
เอ้ยได้นะ เฮ้ย
ตอนนี้กำลังมองอยู่
ได้ว่า นั่งครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
จริงปะเนี่ย
โอ้น้องแก้วเก่งมาก นี่กองเชียร์เต็มเลย เฮ้ย
เย้
เห็นเราทำงานเหนื่อยไงก็เลย เอาอาหารมาให้ทาน
ดูแลดีเวอร์
ดีเพราะว่ากองนี้เหนื่อยไง
นี่มาทำงานหรือพักผ่อนเนี่ย
Yes
ตายไปละ สู้ๆครับ
สู้ๆครับ มากินข้าวด้วยกัน นี่ครับสาวสวยบ๊อบบี้ บ๊อบบี้
ป๊อปป๊อป
ไอ้ป๊อปปี้
โอ้
อยากให้มีเสียงนะตอนนี้กำลัง อัดคลิปนะอยากให้มีเสียงนะครับ <laughs> คือเขาเงียบอ่ะพอมีเสียงปั๊บเขาเงียบแต่ถ้าคนอื่นเขาจะมีแบบว่าตลกขำๆ
อร่อยนะอร่อยนะเข้มปัดเข้มปัด
นวดครับหมากนวด ทีนี้ชงกาแฟ เนี่ยเขากำลังฝึกถ่ายละครนะนี่กับพ่อ
รูป
อ้าวโอ้โหถ่ายรูปดิ ต้องขอรูปขอหนึ่งรูป
หมากไปไหนนะ หมากเขาบอกว่าถ่ายรูปใช่ถ่ายรูป
แล้วนี่คืออะไร save โอเค
นี่ครับเป็นการเขาเป็นการ กองละครนะฮะ เกมล่าทรชนนะฮะเขามาฝึกนั่นเอง นี่ฮะ นี่มานะฮะฝึกลองท่ายิงปืนในกองละครครับผม นี่ครับคนนี้ นี่ครับนี่ <laughs> เขาขำครับเขาขายขำ นี่โอ้โหสุดยอด สุดยอดน้องหมากสุดยอด เย็ดโค เย็ดเค สุดยอด นี่ นี่ ไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึง เซียนน่ะไม่พื้นมันที่เขาบอกพื้นมันไม่ดี พื้นมันไม่เรียบ สุดยอด เดี๋ยวเขาจะหมุนตัว นี่ ยอด เขาฉากค่ะไป หมุนไปให้ถึง ไปโอเคโอเค เขาฉากก่อนครับผม
ตัวแม่ง อาบน้ำดีกว่า
นี่ท็อปคนต่อไป นี่ท็อป
ต้องแบบ ต้องเหมือนแบบนิดนึงตอนแรกๆอะนิดนึงอะหน้าแบบว่าต้องย่อไว้อะ
yes เอ้ย โอ้น้องแก้วเก่งมาก นี่กองเชียร์เต็มเลย เฮ้ย เยส
ต้องมีสปีดกว่านี้เนาะ